สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ท้องฟ้าดูสวยงามนะ FC ทุกท่าน โอ้โห ดูท้องฟ้านะครับ พี่น้องเอ้ยไม่รู้ใช่ปะ
เออ ว่าสิเอิญอยู่มาทำคลิปอันนี้ให้หน่อย
ไป ไปพุ่นไปไปเล่นไก่หลง เอ้ย มันเปื้อนเสื้อ โอ้โห เสื้อต้องใส่ไปวัด
มาทำคลิปอันนี้ให้หน่อยค่ะ
ทำคลิปอะไรเอ่ย
นึ่งปลาค่ะเพราะ FC เพิ่นเอาเงินมาญาติเพิ่นว่าห้ามบ่เห็น
โอ้โห วันนี้ไม่ต้องถามเลยว่ามีเมนูอะไรลงไปทุ่งนา มาถึงกับว่านึ่งปลาเลย
ไม่ไม่ไม่จะว่านึ่งปลาไปทุ่งนานึ่งปลาไปวัดก่อน
ฮะ อันนี้ฝากไปวัดบ่
จ้าไปวัดนี่ FC เพิ่นเอามาแล้วก็ไปถ่ายตัวนั้นพร้อมลาบปลาตองด้วย
โอ้
FC ทุ่งนาเขายังบ่มี เออถ่ายเออ แล้วก็อยู่ในนี้ด้วยค่ะ
นี่นึ่งปลาบ่
นึ่งปลานิลค่ะ
โอ้ อันนี้จะไปวัดที่ผมจะไปนะวัดอะไรนะ
จะจะไปวัดใด
วัดเอ่อ
จะประดงบ่
วัดนี่ไง
แต่นี่ลงวัดบ้านเฮานี่ที่เปิดว่างๆอยู่นี่อันนี้นะ
อ๋อ นี่วัดบ้านเฮานี่บ่
จ้าเนี่ยไปพูน้ำปลาลาบปลาตองน้ำค่ะ
โอ้
เพิ่นเอาเงินมาให้ซื้อเฮ็ด
นี่คือ FC เอาไปให้อ่าไปนี่ถวายวัดบ่
จ้าถวายวัดเนี่ย อันนี้ผลไม้
โอ
ผล้ไม้แล้วก็มีลาบปลาตอง ไปเอาไปลาบปลาตองน้ำยายนะ
หนึ่งปลา
ให้เห็นหมดเลย
แล้วก็มีเงาะบ่
จ้าเงาะเงาะสีเขียว
แล้วก็ไอ้หยังละบัดนี้
นั่นแหละ ตัวนั้นแหละตัวเด่น
อิหยังนี่ ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองค่ะ
ลาบปลาตอง
โอ้
หกน้อย
นี่ลาบปลาตองใน FC ทุกท่าน โอ
แล้วก็เลยไปเอาอันนั้นด้วยนะคลิปตัวนั้นด้วย
้ ตัวใด
นึ่งผักด้วยนะคะ
นึ่งผักด้วยบ่
เออ
โอ้ มีนึ่งผักด้วย อันนี้คือเอาไปวัดบ่
เอาไปวัดเบิดเลยที่ให้นั้นนะ
โอ้
เอาไปวัดหมดนี่แหละลาบปลาตองก็เอาไปวัด
วันนี้วันพระได้เนาะ
จ้ะ
วันนี้วันพระคนจะรวม
วันนี้วันพระใน FC ทุกท่าน
จ้าไม่คุยจะเอาลงวัด
วัดอีหยังนะสวรรค์สวรรค์อยู่ทางบุญลืมเหรอ
วัดดอนสวรรค์อ๋อใช่ใช่
เออ วัดดอนสวรรค์
เออวัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงเหนือค่ะ
อืม
อ๋อ รู้แล้ว
ก็สิไปพุ่นละมื้อนี้ อันนี้แต่แต่ว่าอันอันนี้คือวัดอยู่บ้านนี่เนาะ
คือวัดบ้านเฮานี่อันนี้
เออ FC เพิ่นเอามอบ อันใส่บาตรบ่ยามเช้าบ่
อันใส่บ้านแล้วก็เฮ็ดอันกับข้าวไปเฮ็ดคือว่าเอาเฮ็ดลงวัดเบิดนะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยัง
อ๋อเฮ็ด
เฮ็ดบุญคือเฮ็ดบุญอันแบบทั้งกับข้าวทั้งอิหยังทั้งใส่บาตรทั้งอิหยัง
อืม เอาไปที่วัดเนาะ
จ้า
เฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะ
เฮ็ดบุญอยู่วัดเฮา
โอ้อนุโมทนาสาธุเด้อเนาะเพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่บ่
จ้าเพิ่นโทรมาเมื่อวานนี้
โอ้ โอ้หนึ่งปลาหนึ่งปลาห่อใบตองเนาะ
เออ อัน โอ้ เพิ่นนัดกัน อั่น FC นัดกัน อั่น ไปวัดดอนสวรรค์ว่าติ
แมน
โอ้ ข้อยรู้จักว่าวัดดอนสวรรค์ วัดจำปาดงเหนือ
อ
วัดดือน
ม
วัดดอนสวรรค์ วัดดอนซื่อๆ อื่นน่ะ โอ้
เอาได้บุญคือกันละ วัดใดก็ได้
จ้ะ แม่น
เออ นี่นะ FC ท่านที่นี่ครับ สั่งนะก็แม่ปุ้ยก็ได้จัดการให้แล้วเนาะ
จ้า
นะครับ ไม่ว่าจะทำบุญวัดไหนก็ได้บุญเหมือนกันนะทุกท่านบ่จำเป็นต้องไปเหตุวัดนั้นวัดนี้นะครับ แค่ท่านมีนะ มีใจที่เมตตานะครับทำบุญวัดไหนก็ได้นะครับ เออก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ แม่ปุ้ยก็กำลังขมักเขม้นอยู่ใน FC ท่านนะ เออเพิ่นก็กำลังเฮ็ดจัดแจงกับข้าวกับน้ำเพื่อที่จะไปวัดนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งเนาะโอ้อะอันนี้ก็เป็นเมนูวันนี้วันพระนะครับ วันนี้วันพระทีมงาน YouTube ของเราก็จะไปวัดนะครับ ทีมงาน YouTube ของเราก็จะไปวัดที่เอ่อจำปาดงนะครับ ลุงแล้วก็ YouTube ไปแต่เช้าใน FC ก็ไปรวมตัวไปเจอกันที่โน่นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คงไม่ได้ทำงานอะไรนะ ก็คงจะทำงานที่เล็กเมาะแม่แม่นะครับ พอเป็นวันพระนะครับ งดทำงาน วันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่พักผ่อนหรือว่าชิวๆเนาะเออนะอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุนะครับ กับท่าน
น้องนมเปรี้ยวก็ไปเหมือนเดิม
น้องนมเปรี้ยวก็ไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมน้องนมเปรี้ยวน่ะมีอาหารให้เหมือนเดิม
กับข้าวน้องหมาก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
โอเค ก็มี
แต่แต่แต่ของ
กับข้าวน้องหมา
วันนี้งดเพราะว่า เพราะว่าแม่งด อั่น ได้มาแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำเพราะเป็นวันพระ
อื
ก็เลยไม่ได้ทำงาน
ม
ก็เลยหยุดก่อน
อืมเอาเด้อเอาเด้อไปวัดนี่เพิ่นเพิ่นอันเมาจากบาทบ่หัน
อุ๊ย 2,000 พู้นใด
บอกโอ้เอา
อืม
แม่ปุ้ยก็จะได้มีงานเนาะ
ทั้งน้ำทั้งอะไรพวก
โอ้ครับผมสองพันบาทในซิวท่าน
ทั้งหมดน่ะ 3,000 ทั้งหมดน่ะ3,000แต่เพิ่นเฮ็ดของนะ
นะ อืม
สองแล้วก็เอาพวกน้ำพวกอิหยังนะ
ครับอะอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนำนะครับไปสบายอย่าโดดใส่เสื้อนะ อันนี้แล้วมาเล่นกับไอ้ลงแล้ว ลงเพื่อนมาแล้ว ไป เล่นกับเพื่อน เออ อะ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับผม